มันจะมันจะฟ้องพวกเรา เรื่องจับจับลุงมาต่อ
มีของพี่เล็กด้วย เออ แล้วในนั้นในแฟ้มมีไหมพี่
ว่าจะให้เรารับข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าเนาะจะจะจะเข้าไปพูดคุยในในเรื่องรายละเอียดตรงไหนว่าว่าขั้นตอนเนี้ยมันทำตรงไหนอะไรครับครับ
อารันมีอารันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญเชิญตัวแทนเลยครับเชิญครับ
ผมเป็นผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายคนแรก ที่ว่า ที่ว่าบริษัทปลอมนี้ให้ผม วิ่งพัสดุครับปกติผมวิ่งอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็คือบริษัทนี้เสนอมาว่าเงินเดือนดีครับสามหมื่นขึ้นพี่เล็กวิ่งครั้งไหม
วันนั้นไปกี่คน
วันนั้นไปกันแค่ไม่ถึงสิบคนครับเริ่มใหม่ๆเริ่มงานใหม่เลยครับผมไปคนเดียวกับน้องเขาไปก็ประมาณ เจ็ดแปดคนผมก็โอเคครับแต่ผมไม่มีรถนะครับหัวหน้าผมเรียกเขาหัวหน้านะครับตอนแรกตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ผมเรียกเขาอีหาพร้อมถ้าเกิดคนมีปิกอัพรถธรรมดาไม่มีหลังคาก็ซื้อมันครับ ซื้อมันเพิ่มอีกสามพันก็เป็นแปดพัน
แล้วทีนี้วันเวลาที่เขานัดหมายเราเป็นยังไง
ผมผมสมัครกับน้องเขาแรกๆครับสามสี่เดือนที่แล้วผัดมาเรื่อยครับผัดมาเรื่อยให้ผมหาเพื่อนๆที่ว่าตกงานมาสมัครเรื่อยๆครับผมก็ไม่รู้ โทรไปถามมันหัวหน้ามีมีอีกไหมมีสายไหนไหมเงินเดือนเท่าไหร่ผมก็
สรุปแล้วมีกี่สายของเรา
ร้อยกว่าคันครับติดต่อพนักงานติดต่อเซลล์อะไรไม่ได้เอาเลื่อนมาเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดผมก็ไปใหม่ผมไปรอรอที่วังเย็นไปใหม่ ก็สรุปไม่ได้เหมือนเดิม
ครับทีนี้วันนี้จะให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยยังไงเอ่ย
ก็ให้ช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยช่วยเร่งคดีนิดหน่อยครับผมแจ้งความมาสิบวันแล้วครับ ผมลงบันทึกแจ้งความมาก็เกือบสิบวันแล้วครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วยังไม่เคยเรียกเพื่อนๆผมไปสอบปากคำเลยครับเรียกแต่ผมไปคนเดียวครับ
พื้นที่ไหนพี่สภอะไร
ผมพูดได้ไหมครับพี่
ได้
สภ.หาดครับผม แต่ผมไม่ได้ว่าเขานะครับเขาอาจจะเป็นกฎหมายของเขาก็ คือดำเนินการไปเรื่อยๆตามขั้นตอนของเขาก็จริงครับแต่ผมกลัวว่ามันจะหมดเงินแล้วครับอีกคนนี้ครับ ผมต้องการแค่เงินคืนนะครับ ประมาณร้อยเกือบร้อยสิบคันนะครับล้านล้านขึ้นนะครับ
ทำไมถึงเชื่อมั่นคนชื่อพลอยครับ
มันโปรไฟล์มันดีครับมี
เขามีพฤติกรรมอ่าพฤติกรรมยังไงครับ
ครับเรียกประชงประชุมมีตำรวจตำรวจมี อ้างว่าเป็นวิทยากรของเคอรี่มาอบรมเราครับมีการประชุมเราจัดโรงแรมสวยหรูครับ มีอาหารทานฟรีครับ